ตอนนี้อยู่ที่กาตาร์ค่ะ
อุ้ยเป็นแอร์เหรอ
อยู่โดฮา
ทำไรอ่ะ
เป็นแอร์เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะแปลว่าคุณหนิงก็บินไปบินมาเหรอ
บินไปบินมาเพิ่งกลับมาจาก Brisbane ค่ะ
อันนี้อวดหรือว่าอะไร แค่อยากอวดว่าได้เที่ยวงี้หรอ
<laughs> ป่ามันยังต้องกักตัวอยู่
อ๋อ
เจนนี่ก็เหมือนกันเพิ่งกลั่บมาจากกระทุ่มเบน
ใช
ที่ไหนนะ
กระทุ่มเบน
ปทุมธานีปทุมธานี
อ้าวมันเมืองนอกอยากให้ดูเป็นเมืองนอกบ้างแบบ
อยู่ตรงนครปฐมเนี่ย
ใช่เพิ่งไปมาไปเที่ยวมา
สมุทรสาครนครปฐม
อากาศดีมากเลยเพิ่งกลับมาจากกระทุ่มเบนบินมาจากกาตาร์
ไปลงไหน
ไปลงตรงถลาง
แล้วแวะไปไหน
แวะไปหันไม้ขาว
แล้วเพิ่งกลับจากอะไร
กระทุ่มเบน
รู้จัก purser ที่ชื่อเอไหม
อะไรนะ
ไม่ยังไม่เคยบินด้วยเลยค่ะ
อ๋อเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานเป็นแอร์เขาขายทอดมันอยู่ข้างหน้านี่แหละ
หรอ จบ และหนิงมีเรื่องอะไรเล่าไหนเล่าซิมีอะไรในบน
หรอ
flight บ้างที่เราเจอ
ที่เตรียมมา
ใน flight หนึ่งมันเป็น flight ที่แบบว่าผู้โดยสารน้อยแล้วทีนี้ cabin มันก็จะแบ่งเป็น3ตอนเราก็เลยปิดข้างหลังไว้แล้วก็แบบข้างหลังก็คือมืดหมดเลยโอเคพอเราจะไปเอาของข้างหลังเราก็ต้องแบบเดินไปแล้วแบบมันมืดมากแล้วแบบเดินเดินเดินอยู่ๆได้ยินเสียงแบบ help me
เฮ้ย
help me ไม่แน่ใจก็เลยแบบเรียกเพื่อนมาว่าแบบ you เดินมาด้วยกันหน่อยเพราะแบบข้างหลังมันมืดแล้วก็แบบเพราะว่า
อ๋อ
crew meal มันอยู่ข้างหลังก็เลยต้องเดินไปเอา
อืม
crew meal เพื่อนก็ได้ยิน help me help me แล้วก็แบบ วิ่งแบบหนีแล้วก็ไปถามหัวหน้าว่ามีอะไรอยู่ใน cargo หรือเปล่ามีแบบ body อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
หัวหน้าก็แบบเหมือนไปเช็คกับกัปตันก็บอกไม่นะ
อืม
หัวหน้าก็แบบจริงเหรอฉันไม่เชื่อหรอกหัวหน้าก็เลยไปเช็คแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิมค่ะ help me help me ทีนี้สรุปหัวหน้ามีไฟฉายมีลุงคนนึงอะค่ะมาแอบนอนอยู่ข้างล่างแล้วก็แบบเหมือนแบบนางลมแล้วนางลุกไม่ไหว นางก็ เลยตะโกนให้ลูกเรือแบบ help me help me แต่คือลูกเรือแบบ วิ่งหนีเพราะคิดว่าเป็นผีลูกเรือบางคนแบบร้องไห้เลย
โอ้ ย
เป็นฉันฉันก็กลัว
อืม
ขอบคุณหนิงที่มาคุยกันนะ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยในทุก flight นะคะ
บา ย
นี่อยากถามคำถามใหม่
ว่า
ค่ะ
ไม่อยากถามเกี่ยวกับพิธีกรแล้วอยากถามว่ารู้สึกยังไงกับทีมงานเซตใหม่ในตอนนี้คะ
ค่ะ
รู้สึกสนุกแปลกใหม่ดี
คิดว่าเขาทำงานสม
เออ
เงินเดือนไหมคะ
ใช่ในฐานะที่เราเป็นแบบ planner เราเป็นคนวางแผนไงเราคิดว่าเขาทำงานเหมาะสมกับเงินเดือนไหม
ซองขาสักคนหนึ่งก็ดี
อะไรนะ
ซองขาวสักคนหนึ่งก็ดี
ต้องค่ะสักคนหนึ่งก็ดี
มีอะไรจะตำหนิพวกเขาไหม
ตำหนิไม่กล้าตำหนิเลยทุกคนสนุกมากเป็นธรรมชาติชอบรับ
หรอ
อ๋อ
ตอนเจนนี่เป็นทีมงานอ่ะเจนนี่โดนแกล้ง ตอนนี้ ถ้าคุณไอซ์อยากให้แกล้งทีมงานหนึ่งคนคุณไอซ์อยากให้แกล้งใครคะระหว่างปอนกาวเอฟพี่เหมียวแบงค์และพี่มด
เอฟครับผม
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร
ยังจำได้อยู่ตอนเกมที่ไปตั้งแคมป์ที่สระบุรีอะแล้วไงแล้วเก้าอี้อะสนุกนะ
ชอบที่หงายหงายโต๊ะหงายหลังเก้าอี้
ที่หงายเงิบเก้าอี้
อันนั้นไม่มีใครแกล้งเลยนะอันนั้นเขาแกล้งตัวเองนะ
ใช่
เทปนี้อยากเห็นไหม
เทปนี้ยังเห็นไหมก็ดีครับผมเป็นบุญตา
มาตรงนี้ตรงนี้มาหงายตรงนี้ได้หงายตรงนี้
มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้หงายได้ตรงนี้หงายได้
หงายไปเลยหงายไปเลย
สวัสดีครับ
นี่
แล้วเดี๋ยวเขาก็เอาไปเล่นจิ้นน่ะจะอ้วก สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเขาสิเขาชอบเธอนะ
เออ
จริงๆชอบพี่กอล์ฟมากโหวตรูปพี่กอล์ฟตลอดเลย
อ่า
ขอบคุณนะคะ
ชนะบ้างไม่ชนะบ้างก็ไม่เป็นไรแต่โหวตให้ไดโนเสาร์ตลอด
โอ้โห
ยินดีค่ะ
เป็นชื่อเหมือนเป็นชื่อด้อม
เป็น
เป็นชื่อดอมเป็นชื่อดอม
ทีมแฮชแท็กไดโนเสาร์
เทยเที่ยวไทย